อ่ะมาอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็กำลังให้รับได้รับความสนใจเช่นกันคือเรื่องปลาหม้อคางดำนะครับน้องยิงออม
อืม นั่นแหละค่ะ
ระบาดไปทั่วประเทศนะเอ่อตอนนี้เนี่ยประมงจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีนะที่สุราษฎร์เนี่ย
อืม ใช่ค่ะก็มีการลงพื้นที่ที่อำเภอท่าชนะค่ะเพื่อควบคุมแล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดของปลาหม้อคางดำนั่นเองนะคะที่เห็นในรูปนี่โอ้นั่นเนียนแมทนะโดยแรกตะวานี่ค่ะที่ศาลาหมู่บ้านถามวงตำบลวังอำเภอท่าชนะค่ะนางสาวจิตราราชแก้วเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็นประธานเปิดโครงการการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของปลาหม้อคางดำในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีนายกำพลลอยชื้นประมงจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวรายงานและก็มีนายอำเภอค่ะผู้นำท้องถิ่นภาคเกษตรกรชาวประมงเข้ารวมโดยเขามีการรับซื้อปลาหม้อคางดำนี่แหละค่ะในราคากิโลกรัมละสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะเพื่อเอาไปใช้ทำประโยชน์ในการบริโภคค่ะหรือว่าบางคนเอาไปทำเป็นอาหารเอาไปเลี้ยงเอาไปแล้วนะไปเป็น
อืม ทำปุ๋ยชีวภาพทำอาหารสัตว์
เออเป็นเหยื่อเลี้ยงสัตว์น้ำก็ได้นะคะซึ่งก็มีเกษตรกรนำปลาเนี่ยมาขายรวมทั้งแมตหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสามกิโลกรัม
อืม แต่ว่า โอ้วันเดียวได้เป็นตันเลยเนาะ
วันเดียวค่ะทางนี้คณะนวัตกรรมการเกษตรประมงและอาหารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีเข้าการมีการสนับสนุนค่ะให้เอาปลาหม้อคางดำนี่แหละไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ให้ชิมกันสามเมนูแรกแต่ว่านี้นะคะน่ากินทั้งเพเลยนะมีน้ำพริกปลาหม้อคางดำถอสมุนไพรปลาหม้อคางดำรัดพริกนะคะแล้วก็มีปลาหม้อคางดำกรอบคั่วพริกเกลืออ่านั่นแหละทางชุมชนแล้วก็ประมงอำเภอท่าชนะเนี่ยเขาก็ได้ทำนมจีนน้ำย่าอันนั้นเลย
ปลาหม้อคางดำ
เออแล้ว
อ่าแล้วก็ปลาหม้อคางดำย่างเกลือ
มี โอ้ยน่ากินทุกเมนูเลยมีเบาเกลียงนะ
นี่เนี่ยน่ากินนะ เออนะครับตัวอาจจะเหล่ไม่น่ากินแต่พอทอดถึงน่ากินนะตอนนี้ระบาดนะครับอยู่ในเกลือนะประมงเกกาบอกว่านะครับปลาหม้อคางดำในสุราษฎร์พบอยู่ที่ฐานะและก็ชัยยาก็แก้ไขกันอยู่ตอนนี้นะครับให้ความรู้ให้ความเข้าใจเพราะว่าลดการขยายพันธุ์ไปได้เร็วมากนะและก็ดำเนินการห้ามาตรการนะครับตามที่กระทรวงเกษตรเสนอคือการควบคุมทุกแหล่งน้ำนะครับที่มีการระบาดกำจัดปลาหม้อคางดำในแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับอย่างต่อเนื่องโดยการปล่อยปลาผู้หลานะครับและการนำปลาหม้อคางดำนี่แหละครับที่กำจัดออกจากระบบนิเวศไปใช้ประโยชน์และก็ซี่นะครับเฝ้าระวังการแพร่กระจายของปลาหม้อคางดำในในเขตติดต่อกันนะครับแล้วก็สร้างความรู้ความตระหนักให้กับพี่น้องในการร่วมกันกำจัดปลาหม้อคางดำนะครับเราฟังเสียงท่านประมงจังหวัดกันเลยครับ
อืม อืม ค่ะ
สำหรับสถานการณ์การระบาดของปลาหมอคางดำนะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เราพบการระบาดอยู่ในสองอำเภอครับคืออำเภอ ท่าชนะกับอำเภอไชยาครับในหกตำบล หกสายคลองครับ ระบบการระบาดถ้าเราเปรียบเทียบกับจังหวัดที่มีการระบาดตอนนี้เราอยู่ในในใน ในขั้นตอนที่เรายังควบคุมได้นะครับเพราะว่าจากการสำรวจที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเราพบว่าการระบาดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่มีการเพิ่มขึ้นครับ ครับเรามีการเฝ้าระวังโดยการสำรวจนะครับคลอง เรือแม่น้ำที่ติดต่อกับพื้นที่แพร่ระบาดอยู่เป็นประจำทุกเดือนครับเพื่อดูการแพร่ระบาดที่จะอาจจะเพิ่มขึ้นถ้ามีนะครับจะเจอให้รีบแจ้งแล้วก็มีแอปพลิเคชันให้แจ้งนะครับอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของนโยบายที่สำคัญกระทรวงเกษตรนะครับก็จะมีการรับซื้อนะครับปลาหมอคางดำที่จับได้นะครับจากพี่น้องเกษตรกรหรือชาวประมงนะครับในกิโลกรัมละสิบห้าบาทต่อไปครับเพื่อเพื่อกระตุ้นให้พี่น้องจับมาจำหน่าย นะครับผมครับ
อืม